ปาฏิหาริย์หลวงพ่อคูณ ช่วยชีวิตสาวโรงงาน เรื่องราวปาฏิหาริย์ในวงการพระเครื่องมีมากมาย คนที่ห้อยพระเครื่องไว้ติดกาย มักจะรับรู้ได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ของพระเครื่องที่คอยบันดาล และช่วยเหลือปกป้องรักษาคุ้มครองภัย เรื่องปาฏิหาริย์เหล่านี้ เล่าขานกันไม่รู้จักหมดจากสิ้น เนื่องจากมีเยอะมากจริงๆวันนี้ อยากหยิบยกเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคดอ ที่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่สุดในรอบปี ของปี 2536 มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และมีผู้รอดชีวิตอีกจำนวนหนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2536 ได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ บริษัทเคดออินดัสเทรียลไทยแลนด์ ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นธุรกิจร่วมลงทุนกับบริษัทต่างชาติ และบริษัทยักษ์ใหญ่ของไทย บริษัทหนึ่ง เป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาและของเล่นเด็กส่งออก มีพนักงานกว่า 5,000 คน แต่ละคนล้วนแล้วแต่เป็นพนักงานผู้ใช้แรงงาน จนมาถึงวันเกิดเหตุครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็น ได้เกิดเปลวเพลิงขึ้นที่ชั้นล่าง อาคารชั้นที่ 1 เหตุการณ์ไฟไหม้นั้น ขณะนั้นมีคนมาทำงานประมาณ 3,545 คน มีคนงานติดอยู่ในอาคารที่ 1 ซึ่งเป็นต้นเพลิงจำนวน 1,522 คน เพราะเพลิงนั้นโหมหนักมาก เพียงแค่เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เพลิงก็โหมไหม้ทั้งอาคารอย่างรวดเร็ว เนื่องจากวัสดุในโรงงานมีทั้งผ้า ใยสังเคราะห์ ฟองน้ำ เคมีอื่นๆ อีกจำนวนมาก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี คนงานกว่า 3,000 คนที่ประสบเหตุการณ์ ต่างพยายามหนีตายออกจากโรงงาน แต่เนื่องด้วยจากเป็นไฟไหม้ใหญ่มาก คนงานตื่นตระหนกโกลาหล ทำให้มีการเบียดเสียดกัน เพื่อที่จะแย่งหาทางออก จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการหาทางออก จึงทำให้มีคนงานจำนวนหนึ่งวิ่งชนกันเอง เหยียบกันตายก็มี เนื่องจากความมืด เพราะไฟถูกตัด ซ้ำร้าย โครงสร้างอาคารพังทลายอย่างรวดเร็ว หลังถูกพระเพลิงเผาเพียง 15 นาที ตัวอาคารถล่มลงมาทับคนงานตายเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมฉีดน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงได้ หลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้พบคนงานเสียชีวิตจำนวน 188 คน เป็นผู้ชาย 17 คน ผู้หญิง 171 คน มีผู้บาดเจ็บร่วม 500 คน บางรายต้องกลายเป็นคนพิการ หรือกลายเป็นอัมพาตตลอดชีวิต เหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบอีกหลายพันราย ที่ต้องสูญเสียคนรักและญาติมิตร เหตุการณ์นี้ เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ ได้สร้างความเศร้าสลดให้กับสังคมไทยเป็นอย่างมาก จากการเข้าไปสำรวจโรงงานพบว่า อาคารก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน โรงงานไม่มีบันไดหนีไฟ ประตูทางเข้าออกมีน้อยและแคบ ระบบเตือนภัยไม่ได้มาตรฐาน และก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ บริษัทเคดอเคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้วถึง 3 ครั้ง เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 188 ศพนั้น แต่ทว่าก็ยังมีผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก หนึ่งในผู้รอดชีวิตนั้นคือนางสาวไพรัตน์แสงสุด อายุ 16 ปี หรือจิ๋ม ได้เล่าด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนกว่า เวลาประมาณ 16 นาฬิกากำลังจะเลิกงาน ได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ จากภายในอาคารมองไม่เห็นอะไรเลย เนื่องจากควันไฟเยอะมาก ตนเองก็กำลังลงมาจากชั้น2แต่ลงมาไม่ได้ เพราะควันไฟปกคลุมไปหมด เลยวิ่งขึ้นไปยังชั้น3จึงพบว่ามีคนงานจำนวนมากที่รอกระโดดหนีตาย ต่างคนก็ต่างสำลักควัน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งหมด เพราะคนดึงเสื้อผ้ากันเพื่อหนีตาย พอถึงบริเวณชั้น3ตนเลยตัดสินใจปีนหน้าต่างเพื่อกระโดดลงมายังชั้นล่าง ซึ่งเป็นพื้นปูน ก่อนกระโดดคิดว่าเป็นไงเป็นกัน หากอยู่บนนี้ มีแต่จะโดนไฟคลอกตายแน่ๆยังไงก็คงไม่รอด ขอกระโดดหนีตายดีกว่าต้องมาโดนย่างสดเป็นตอตะโกอยู่บนนี้ ขณะนั้นตนเองมีเหรียญหลวงพ่อคูณอยู่องค์หนึ่งคล้องไว้ที่คอตลอด ก่อนกระโดดตนเองได้อธิษฐานให้หลวงพ่อช่วยขอให้รอดตาย ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงวินาทีชี้เป็นชี้ตาย พอตนเองอธิษฐานเสร็จ จึงตัดสินใจกระโดดลงมา ตนเองได้รับบาดเจ็บบริเวณขาทั้งสองข้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะยังมีแรงวิ่งออกมา พอวิ่งออกมาหน่อย พบเจ้าหน้าที่กู้ภัย ก็ได้มารับตัวไปปฐมพยาบาล ตนเองเชื่อว่าการรอดตายนั้นเป็นเพราะปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อคูณ ที่ได้ช่วยชีวิตตนให้อยู่รอดปลอดภัย ก่อนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ ตนก็ได้ฝันถึงหลวงพ่อคูณบ่อยมาก เหมือนกับท่านมาเตือนก่อนล่วงหน้าแล้ว ตนเองจึงเชื่อสนิทใจว่า หลวงพ่อได้มาช่วยชีวิตแน่แล้ว สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณที่ตนได้คล้องคอนี้ คือเหรียญรุ่นสหกรณ์ปี 2530 ซึ่งเป็นเหรียญที่คุณแม่ ได้รับมาและเอามาให้ตนคล้องคอ นางสาวไพรัตน์กล่าวทิ้งท้าย